แม่ดีใจนะที่รู้ว่าหนูเป็นลูกผู้ชาย <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้แม่จะแต่งตัวให้เท่ๆเลย ไม่ใส่แล้วชุดอ้วนๆแบบนี้แบบนี้
อืม
อ้วน
สามชุดแล้วนะ ตกลงโอเคกับชุดไหนจ๊ะสำหรับการประชุมใหญ่วันนี้
ก็ ชุดนี้ละมั้ง ชุดนี้แหละ ท้องเลยโอ้ยนี่ขนาดโปะครีมเลยเนี่ย
อะไรปิ่นอะไรปิ่นโวยวายอะไรจ๊ะ
เฮ้ย ปิ่นคงอ้วนมากเกินไปอะปองสงสัยจะน้ำหนักขึ้นเยอะเฮ้ยแล้วนี่ดูดิ
เฮ้ย ปิ่นหรือหมาลายเนี่ย
ปอง
โอ้โห ล้อเล่นนะจ๊ะ
หมอบอกว่าถ้าถ้าอ้วนๆขนาดนี้นะ สงสัยจะคลอดลูกยากอะ ปองพาปิ่นไปหาหมอนะ
อ้าว แล้ววันนี้ปิ่นไม่ประชุมแล้วเหรอจ๊ะ
หูยอ้วนขนาดนี้ ไม่ไปแล้วเปิดตัวไม่ได้หรอกอายเขา นะ ปองนะพาปิ่นไปหาหมอนะ
อ่ะโอเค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 ป่ะป่ะป่ะจ้าไปหาหมอป่ะโอ้
นะ เฮ้ยมันท้องลายแล้วเนี่ยอ้วนจนเนื้อแตกขนาดนี้เลยเฮ้ย
โอ้ไปหาหมอโอ้โอ้ไม่เป็นไรจ้ะ อ่าโอ้ โอ้ โอ้โอ้ใจเย็นเนาะใจเย็นโอเคจ้า เออคุณหมอครับ พอดีปิ่นเขา
ปิ่นอ้วนค่ะปิ่นคิดว่าปิ่นอ้วนไปค่ะตอนนี้ใส่ชุดอะไรก็ไม่สวยเลยค่ะเฮ้ยเครียดมากเลยค่ะแล้วแล้วแล้วจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไหมคะคุณหมออีกอย่างนะคะตอนนี้นะปิ่นอะอยากจะลดความอ้วนมากเลยค่ะอยากลดตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะกลัวคลอดลูกยากอะค่ะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะอึดอัดดักหนู
คุณปิ่นคะ อันดับแรกเนี่ยหมอว่าคุณปิ่นต้อง
คุณหมอคะอย่าเพิ่งค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะปิ่นสงสัยมากเลยค่ะตอนนี้นะคะท้องลายมากเลยค่ะปิ่นทาครีมตอนที่คุณหมอบอกทุกอย่างเลยค่ะทาโลชั่นทาครีมนู่นนี่นั่นหลังอาบน้ำแต่ท้องก็ยังลายอยู่ดีอะค่ะปิ่นเครียด
ขอหมอตอบทีละคำถามแล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามอายุครรภ์ค่ะถ้าถามว่าคุณแม่อ้วนหรือเปล่าก็ต้องดูที่ว่า จากการชั่งน้ำหนักเมื่อสักครู่นะคะหมอพบว่าค่า บี เอ็ม ไอ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอมจนเกินไปเพราะส่วนใหญ่เนี่ย คุณแม่ก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นสิบสองกิโลบางรายก็จะสิบห้ากิโล แต่ส่วนคุณแม่เนี่ยถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็สมตัวแล้วค่ะ
อ้าว นี่ ไม่ได้อ้วนไปหรอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ สบายใจได้ค่ะ ถ้าอ้วนมากกว่านี้หมอก็จะบอกวิธีให้ควบคุมอาหาร อย่างเช่นน้ำตาลสะสม หรือว่านมสำหรับคุณแม่ หมอก็อาจจะให้เลือกแบบพร่องมันเนย หรือคาร์โบไฮเดรตที่ต้องทานกี่ส่วนกี่ส่วนต่อวันจำพวกนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องท้องลายหากทาครีมบำรุงแล้วยังเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะน้ำหนักจะเพิ่มเร็ว ผิวจะยืดขยายเร็ว แต่ถ้าคุณแม่มีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงก็จะช่วยพยุงน้ำหนักที่เกิดจากขนาดของมดลูกได้ดีค่ะ
เอองั้นปิ่นต้องซิทอัพเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วค่ะคุณพ่อ แค่ออกกำลังกายเบาๆก็พอนะคะ เช่นโยคะ ออกกำลังกายในน้ำสำหรับคุณแม่นะคะ
อืม
แค่นี้กล้ามเนื้อหน้าท้องก็ยืดหยุ่นได้ดีแล้วค่ะ
โอ้ย <laughs> ถ้ารู้วิธีแก้ไขแบบนี้แล้วผิงก็ไม่ค่อยกังวลเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะ
แต่ที่สำคัญนะคะ คุณปิ่นต้องทำใจให้สบาย ผ่อนคลาย แล้วก็อารมณ์ดี
อารมณ์ดี